สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องไทญ้อเมืองนครพนมนะครับ แกงหน่อไม้ครับมื้อนี้ฮะ เปิดแก๊สแล้วนี่ เปิดแก๊สแล้วก็เอาน้ำยานางลงครับนี่ น้ำยานาง โอ้ย ไปก่อน มา ล้นหม้อพี่น้องนี่ มาใส่จับนี่ก่อน จะได้มันล้นอีหลี นี่ ตำใส่ยานางเสร็จ เราก็มาตำ ตำข้าวเบือ บ้านผมเอิ้นตำข้าวเบือเด้อพี่น้อง ย่องมัน ย่องเข้าไป ย่อง ตำข้าวเบือ ถ้าแกงหน่อไม้มันฟดก่อนแล้วเราจั่ง มันเดือดก่อน เราจั่งเอาลงเนาะ ข้าวเบือเนาะ เครื่องก็บ่มีหยังนะ บ่มีหยังหลายครับ หมากเป็ด หมากอื้อ อันนี้ หมากอื้อหรือหมากหยังผมก็บ่รู้ ผักสะแงงครับ ผักสะแงง อันนี้ก็ข้าวไว้นึ่งครับ ไว้นึ่ง เดี๋ยวแกงหน่อไม้เสร็จแล้วก็สินึ่งเลยครับ อันนี้ก็เห็ดหูหนูครับนี่ หรือเห็ดตันบ้านผมเอิ้นเด้ นี่ก็ปลาครับ แกงเผ็ดปลาดุก พาเบิ่งนะครับเด้อ พาเบิ่งว่ามันจะเป็นจั่งใดรสชาติ นี่ที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกเด้อครับ เดี๋ยวผมจะเปิดฝาให้เบิ่ง ปลาแดกมาจากนครพนมเลยครับ สูตรปรุงเอง พระเจ้าส่งมาให้อยู่บ้านครับนี่นะ โอ้ย หอมครับพี่น้อง เบิ่ง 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 ไอ้คักๆ นี่ โอ้ย นี่แหละสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ใส่แกงหน่อไม้อะ แซ่บครับ ถ้าใส่ไปแล้วครับ หลังจากที่มันเดือดแล้วครับ เราก็มาใส่ข้าวเบือนะครับ บัดนี้เนาะ ใส่ข้าวเบือครับ ข้าวเบือ เราก็ตักใส่ไปเลยครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ข้าวเบือก็ได้ เหี่ยเบิดแล้วแหละ ใส่ไปเลย ยังบ่เบิดนะครับนี่ ใส่ไป ไป นี่ครับ ถ้ามันยังบ่ร้อน เราก็ใส่น้ำอันนี้ราดลงไป เราก็ยกครกเลยครับ ยกครกไปใส่ได้เนี่ยครับนี่ ยกไปเลยนี่ ใส่ครับ โอ้ย ใส่แล้วครับ อ้าว เบิ่งก่อน คนครับ คนก่อนจักหน่อย คนจักหน่อยกับปลาดุกครับ ปลาดุกตามเลยครับนี่ ปลาดุกบัดนี้ ปลาดุกครับ ใส่เลยครับ ใส่เลยปลาดุก โอ้ย ล้นหม้อ เอาครับพี่น้อง หลังจากที่ปลาสุกแล้ว เฮาก็นี่ปลาแดกครับ บัดนี้สิฮ้อนลงเด้อครับ ปลาแดกนี่ ฮ้อนใส่ตะแกรงลงเด้อครับ นี่ครับ ตักขึ้นมา ฮ้อน โอ้ย ตักเป็นตอนนี่ โอ้ย ตักขึ้นมานี่ครับ ปลาแดก ฮ้อนครับ ฮ้อน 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 ฮ้อนไปเรื่อยๆ ครับ ฮ้อน ฮ้อนปลาแดก ฮ้อนใส่ ฮ้อนใส่ โอ้โห อย่าให้ตอนมันลงได้ครับ ตอนลงนี่ก็ ที่จริงตอนลงก็แซ่บอยู่ครับ แต่ว่าเฮาอยากเอาแต่น้ำมัน เฮาก็ฮ้อนไป ตักน้ำใส่ ฮ้อน แล้วก็ฮ้อนไป ฮ้อนจนมันออกขาวๆ ครับ ให้ปลาแดกมันออกให้เบิด ฮ้อนไป ฮ้อนไปเรื่อยๆ โอ้ย ตอนปลาแดกเนาะ พี่น้องเนาะ ฮ้อนครับนี่ ฮ้อน ฮ้อนไปเรื่อยๆ ฮ้อนจนปลาแดกมันลงคักๆ เลยครับ ฮ้อนไปอีกครับ ใส่ไปอีก ถ้ามันบ่ลงก็ได้ใส่น้ำไปอีก ใส่น้ำไปอีก นี่ เอา ฮ้อนอีก จนน้ำมันลงไปแหละ พี่น้องเอ้ย ใส่อีกครับ มันบ่นั่นก็ได้ เอาแบบนัวๆ แซ่บๆ พี่น้องนะ เอาไปนี่ จักหน่อยเนาะ เดี๋ยวนี้มันเห็นก้างแล้วนะครับ นี่ เห็นก้างแล้วเราก็พอ นี่แหละ พอแล้วเราก็เอาปลาแดกไปจิ้มครับ ปลาแดกจิ้ม จิ้มนี่ โอ้ จิ้มแล้วก็ไว้ก่อน เราก็ปรุงครับ บ่หยังมากมาย ปรุงกัน ผงนัวจักหน่อย ใส่หลายครับ น้อยครับ ใส่หลายครับ แซ่บไปแล้ว เอา น้ำปลาครับ น้ำปลาจักหน่อย น้ำปลาจักหน่อยเนาะ มาเลยครับ นี่หยังครับ หมากบวบครับ นี่หมากบวบลง หมากบวบของอื้อกับบ่ฮู้นะครับ หมากอีหยังนะ เป็นหน่วยกลมๆ มาแล้ว ก็จะเรียกหมากบวบอีหยัง ใส่ไว้ ปรุงแล้วกัน เหลืออย่างเดียวครับที่ใส่สุดท้ายก็คือขั้นตอนการใส่ผักครับ ใส่ผักแล้วเราจั่งใส่เนาะ แล้วเราไปถ้ากินนำกันเลยเนาะ พี่น้อง ตักแล้วบาดนี่ แกงหน่อไม้ เบิ่ง เบิ่งครับนี่ โอ้ย นี่ ตักใส่กระซามเลยนี่ โอ้ย ใส่ปลาคานะ โอ้ ตักใส่ แซ่บ ปลาดุก ตอนปลาดุกอยู่ไสเฮ้อ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่ง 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 ตัก ตักบาดนี้ เอาน้ำจักหน่อย เอาน้ำจักหน่อย อื้อหือ แซ่บนัวพี่น้องเอ้ย บ่ต้องห่วง นี่ มา กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับนี่ ฮ้อนๆ อู้ย ปั้นบักใหญ่ นี่ สากันนึ่งแล้วครับ ข้าวเหนียวก็ได้ โอ้ย มันฮ้อนเลยครับนี่ เบิ่ง แกงหน่อไม้ก็ฮ้อนคือกันนะครับนี่ โอ้ นี่ไหนเนาะ เอาชิมมันก่อน จัก มันบ่ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เป่าก่อน ข้าวเหนียวก็ได้ เป่าจักหน่อย อื้อหือ อื้อหือ เอาว่าข้าวเหนียวพี่น้อง ปั๊บ หมากแข้ง ยุบ ไปเนี่ย อันนี้หมากพริกหยวก ไปกินครับ อื้อหือ มาก่อน พี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดวะ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน เบิ่ง ใส่คำใหญ่ๆ นะครับเนาะ ใส่กับเห็ดนี่ เห็ดกับตอนใหญ่โพดพี่น้องเอ้ย นี่แหละตอนใหญ่ๆ แซ่บ เห็ดก็ได้ เบิ่ง นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ อื้อหือ หมากแตง แซ่บ นี่ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ผักไปเลย หมากพริกหยวก กัดเลยครับนี่ กัด แซ่บ บ่เผ็ดเลยครับเนี่ย หวาน หวานจ่อยๆ อยู่ อ่ะ ตอนปลาดุกครับเนี่ย ปลาดุก เอาครึ่งมันออกมากิน ใส่กับเห็ดอีก โอ้ย เบิ่ง แต่ข้าวเหนียวตามน้อง ซดน้ำตามอีก สุดยอด ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แกงหน่อไม้แซ่บๆ ใส่มะเขือหยวก ใส่หมากแข้ง หมากแข้ง เอาเนาะ หมากแข้งนะครับ ใส่เบิด มีผักหยัง ใส่กับยำมะเขือ ชัดเลย แซ่บเนาะ อันนี้ปลาดุก ใส่เบิ่งจักตอนเนาะ บู๊ย คำนี้พี่น้องเอ้ย คำสวดตา แซ่บ จวด เด้อ ผักข่า ผักข่ากัน โอ้ย เหี่ยพี่น้องเอ้ย เหี่ย เหี่ย เหี่ยปากเหี่ยนั่นเบิดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย น้ำลายก็เหี่ยอยู่ เบิ่งผักข่า อีกจักหน่อย เอ้ย ลืมอย่างหนึ่งพี่น้อง ผักสะแงง ตักออกมาก่อน ตักผักสะแงงก่อน โอ้ย บ่ได้ตักนะ ครับ ผักสะแงง เนาะ แซ่บ โอ้ย เหลือหลายพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อนี่ หลายคักครับ โอ้ มา ไปจักหน่อยเนาะ ข้าวเหนียว โอ้ จักแซ่บ จักเผ็ด จักแซ่บ พี่น้องเอ้ย บอกก็บ่ถืกแล้วล่ะ แซ่บหลาย ผักข่าครับนี่ วางไว้ก่อน นี่กันเด้อ ใส่ปลาดุกอีกก่อนนะ แซ่บๆ นี่ ปลาดุกจักหน่อย เอา เห็ดพร้อมครับ เห็ดพร้อม หาเท้าผักสะแงงก่อนบัดนี้ นี่ครับ ผักสะแงง ผักสะแงงกับผักข่าใส่กันเลยครับนี่ คำสวดตาเลยนี่ครับ คำใหญ่ๆ นี่ จักฮ้อนจักเผ็ดพี่น้องเอ้ย เอาเลือกกัน มะเขือกะตำ บักแข้งก็มา ผักครับ ครับ นะ รสต่อครับ เรื่องข้าวเหนียว นึ่งมาใหม่ๆ นะครับนี่ เบิ่งพุ้น เก็บข้าวกันเลยพุ้น นึ่งมาใหม่ๆ สดๆ นะ ใส่นำกันบ่รู้จักผักจักปลามา จักหน่อไม้มา ใส่นำกันเบิ่งเนาะ พี่น้องเนาะ มันสิเป็นจั่งใดครับ เบิ่งนี่ พู้นน่ะ ผักข่าก็ได้ บ่ได้ตัดออกเนี่ยครับ ใส่เบิดเนี่ย กินกัน อื้อหือ ลูกกินเลย เบิ่ง เอ้า หมากอื้อนี่แหละ เขาเอิ้นหมากอื้อ เจ้าว่า เอ้า อื้อหือ มันก้างลงหน่อยเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยัง เอาออกก็ ตามไปครับ หมากเผ็ด หมากแข้ง ถ้าไปกินอยู่ทุ่งนานะพี่น้องเนาะ คงจะแซ่บเนาะ บรรยากาศทุ่งนานะพี่น้องเนาะ เบิ่งนะ กินจุ่มกันเนาะ สดๆ เลยครับ บ่ต้องข้าวเหนียวก็ได้ ใส่คำใหญ่ๆ อื้อหือ